สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมาเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า ผมที่พีซื้อมาในวันที่ สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด กับราคาประมาณเรท สามพัน ครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนของ Samsung รุ่นนี้คือรอมดีจริงครับ กับเรทราคา สามพัน คือ work มากครับ พีผมทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดผมกับ Android เวอร์ชันสิบสาม กับตัว Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า ผมบอกเลยว่าตัวนี้น้ำหนักกับดีไซน์คือเบาจริงครับ ในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่ามัน work มากในการใช้งานครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเป็นแบบ เอช ดี Plus ครับ สู้แสงคือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นินครับ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้ตัว ซี พี ยู MediaTek Helio จี แปดห้า ผมเป็น Octa Core นะ แรม สี่ จิก ผมตัว P ใช้ก็คือ หกสิบสี่ จิก ผมกับตัว ROM นะครับ นี่ครับ กล้องหลักก็คือ ห้าสิบ ล้านกับราคาเรท สามพัน ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ แบต ห้าพัน ครับ ตอนนี้ผมแบตเตอรี่ของเราแล้วผมก่อนเริ่มเกมนะเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนว่าแบต แบตอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวพี่ขอทำการตั้งค่าเลยครับ ครับ เดี๋ยวพี่ขอปรับแสงนะครับผม นี่ปรับแสงปึ๊บ อันนี้พี่ปรับแสงเป็นแบบให้มันแบบไม่ออโต้นะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับตรงนี้พี่ก็ปิดเป็นแบบออโต้เลยเรียบร้อยนี่ครับ บอกเลยว่าตัวนี้ผมสามารถปรับคำว่าภาพ เอช ดี ได้สูงสุดคือสูงมากนะครับผม การแสดงผลปรับเป็นคำว่าสูงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมสามลบ พีตั้งค่าเป็น หกสิบ เฟรม ทุกอย่าง พีเปิดสูงสุดเลยนะครับ กับเกม ROV ในตัว Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า นะครับผม เดี๋ยวพี่ขอทำการเริ่มเล่นเกมเลยนะครับ นี่ นี่เสียงนะครับผม ลำโพงลำโพงหนึ่งตัวนะครับ นี่เรามาเริ่มนะครับ ลงแรงเลยครับ ห้าต่อห้าเลย ชอบอ่ะ ลำโพงกับระบบสั่นคือเสียงดีจริงนะ อันนี้ยืนยันเลยว่าเสียงดีจริงครับ นี่ครับ เราก็มาดูนะครับผมว่าเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้นะ พี่จะขอเล่นตัวแครี่แล้วกัน นี่ก็มีเขาเล่นแล้ว งั้นเราเล่นตัวไฟเตอร์เนาะ
ด้วยหอกนี้เกียรติยศจะกลายเป็นของข้า
ครับ เดี๋ยวจะ mage ดี งั้นเอา mage ก็ได้
<laughs> ถึงตาของคริสซี่แล้ว
นี่ครับ ผมก็จะเล่น mage นะครับผม เพราะว่าเวลาใช้ damage ครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ แสดงออกมาได้อย่างสวยจริงครับ โห รู้สึกว่าตัวนี้ผมมันก็ลื่นไหลนะ หน้าจอของ Samsung ครับ บอกเลยว่า confirm เลยว่าในการ touch ในการกดของรุ่นนี้คือ touch ดีมากครับ อันนี้ confirm จากพีเองเลยว่าในการ touch การกดนี้สบาย ลำโพงหนึ่งตัวถือว่าเป็นลำโพงที่เสียงดังมากเอาการเลยครับกับตัวนี้ work work ชอบอ่ะ น้ำหนักมัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะครับสำหรับตัวนี้ ผมชอบครับ สีสันของตัวหน้าจอก็ภาพตัว เอช ดี Plus ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ถือว่าสีสันก็สวยงามครับ นี่ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ Infinity U Display นะครับ เป็นแบบ พี แอล เอช แอล ซี ดี นะครับ ถือว่ามองมุมไหนก็ถือว่าโอเคแล้วแหละสำหรับ P ในการใช้งานตัวนี้นะครับ ครับ เรามาเริ่มเล่นเกมนะครับผมกับเกม ROV ในตัว Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า ในการปรับสูงสุดก็คือปรับสูงแล้วก็ปรับเป็นสนามรบที่ปรับเป็นตัว หกสิบ เฟรมนะครับ ตอนนี้แบตครับผม แบตอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ มา มาดูครับผม มาดูว่าเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รู้สึกว่าการ touch work นะครับ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
นี่ครับ
อย่ามาโทษฉันนะ
เราก็ทำการเล่นต่อครับผมตอนนี้ ถือว่าทัชดีมากเลยนะ เอาตรงว่าทัชดีมาก โห ทัชดีจริง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
frame rate ก็คือนิ่งมากเลยครับผมอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ โห เอช โอ จี เก้า มันไม่ใช่ เอช โอ จี เก้า ครับ มันคือ เอช โอ จี แปดห้า ผม ถือว่า work มากเลย เอช โอ จี แปดห้า สับสนครับ เพราะว่าปกติก็รีวิวกับตัว Helio จี เก้า นะ แต่สับพีน่ะ มันไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ ผมถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นนะในขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยอ่ะ โห ซัมซุงทำไมทำตัว ROM ในการใช้กับ ซี พี ยู ตัวนี้ดีจังแสดงว่า ROM ของซัมซุงดีมากเลยครับ สามพัน ครับบอกเลยว่าคุ้มมาก คุ้มจริง คุ้มมาก
ถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
อย่าเข้ามานะ
โห ทัชดีมากเลย Work ครับ work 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 มากเลย ในการ touch ในการกดรุ่นนี้คือสุดยอดมาก
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ทัชดีมากเลย
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
Frame rate นิ่งๆนะสำหรับพีน่ะ
นี่คืออาณาเขตของ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
ทัชดีมากเลยครับ บอกเลยว่าทัชสุดยอด มาก
An enemy has been defeated.
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
โอ้หน้าจอสีสันของภาพตัวนี้คือสวยงามจริง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ได้เลย
Work work บอกเลยว่าเล่นตัว ROV ได้อย่างสบายหายห่วงครับ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาเราไปช่วยเพื่อนเราก่อน ตอนนี้ ผมรู้สึกว่ามันเล่นดีมาก
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
อ่าเราโดนเลยครับผม
ขอโทษด้วย
ทัชดีอ่ะ รู้สึกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ในการทัชลำโพงตัวเดียวถือว่าเสียงดังฟังชัดมากครับ หายห่วงจริงกับเกม ROV ในขณะนี้ถือว่าสุดยอด สบายหายห่วงครับ
อิ
มาเรามาเริ่มครับ
โปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
ทัชดีมาก ปัดไปปัดมาคือมันเป็นตัวสมาร์ทโฟนที่เล่นเกม ROV ได้อย่างแบบสบายหายห่วงแน่นอนครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่คืออาณาเขต
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Defeated.
งามแค่ไหน
นะครับ
ท้าย
Defeated an enemy. Enemy onslaught. An ally has been defeated. Double kill.
เราก็มาลองดูอีก จัดการเลย ทัดดีมากเลยอ่ะ ชอบ
เราจะปกป้องเอธานอร์จากภัยคุกคามทั้งหมด
มาครับ มาต่อกันครับผม อันนี้ พีอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับผม สังเกตว่าตัว map มันจะเป็นตัว map ล่าสุดเลยนะครับ
อย่าเข้ามานะ เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
An ally has been defeated. Enemy double kill. Enemy triple kill.
เรามีใครช่วยแล้วครับผมตอนนี้ frame rate สำหรับพีก็ห้าสิบหกนะ ตอนนี้ก็เห็นห้าสิบหกนี่
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
นะครับ เราบวกครับผมตอนนี้
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระนี่คืออาณาเขตของฉัน
Shut down. Your team has destroyed a tower. Double kill.
นะครับ เรามาบุกต่อครับ ทัดดีมากเลย
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
Bloodbath.
ไม่รู้จักจำอย่าเข้ามานะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ขอโทษนะ
Ally has been defeated.
ไม่รู้จักจำเลยนะ
Dominating. Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Your team has destroyed a tower. Legendary.
ไม่รู้จักจำเลย
Shut down.
ถือว่าในการทัชในการกดตัวนี้ถือว่า work มากครับ พี่เล่นไป สิบ นาที แบตลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ ป๊า หลังจากที่พี่เล่นนะผมบอกเลยว่าพี่เล่นไป สอง นาที แบตลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสุดยอดมากกับเกม ROV ครับ frame rate ถือว่าอยู่ระดับที่ ห้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบแปด หกสิบ ถือว่านิ่งครับ เวลาตีบวกครับ มันจะลดลงมาสัก สี่สิบห้า นะผม ถ้าตีบวกประมาณ ห้าต่อ ห้า ถือว่าเป็นตัวเล่นสมาร์ทโฟน ROV ได้อย่างดีมากครับ บอกเลยว่า confirm จากพีเองว่าโคตรดีกับราคา สามพัน นะผมบอกเลยว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่โคตรคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ถ้าเราซื้อผมช่วงโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะ ก็ราคาอยู่เฉลี่ยที่ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย rate ราคาไม่เกิน สามพัน ถือว่าสุดยอดมากกับตัวนี้ครับ บอกเลยว่า work มาก แนะนำเลยครับผมว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่น ROV ได้อย่างดีมากตัวนี้อ่ะ คือมันแบบ คือมัน work มากเลยอะ work จริงอะ work แบบ work แบบ work แบบสุดยอดมากอะ โห สุดยอดจริงครับ